สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย พบกับคลิปดีๆสำหรับพี่น้องร้านชากาแฟค่ะ สำหรับคลิปนี้เคยเป็นไหมคะว่าตอนเปิดร้านใหม่เรายังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรบ้าง จับต้นชนปลายไม่ถูก พี่เจก็เลยคัด ห้า สูตรเครื่องดื่มสุดปังที่ทุกร้านจะต้องมีค่ะ จะเป็นสูตรแบบสูตรหน้าร้านทำง่ายชงไวขายเร็วไม่ใส่น้ำตาลและครีมเทียมไปดูกันเลยค่ะ ร้านไหนที่มีลูกค้าวัยทำงานเยอะๆใกล้โรงงานใกล้สำนักงาน เมนูนี้เลยค่ะ เนสกาแฟเย็น ส่วนผสมผงเนสกาแฟ สอง ช้อนโต๊ะ น้ำร้อน เก้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นหวาน ห้าสิบ มิลลิลิตร นมจืดตราเหยี่ยว ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นมสดเมจิ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เมนูที่สอง ชาไทยเย็นค่ะ แก้วยี่สิบสองออนซ์ ประกอบด้วยนมสด ห้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นหวาน ห้าสิบ มิลลิลิตร นมจืด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำชาแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ สำหรับน้ำชาแดงเราสงสัยใช่ไหมคะว่าเราจะเตรียมอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเตรียมน้ำชากันก่อนค่ะ การเตรียมน้ำชาทำได้ สาม วิธีค่ะ อย่างแรกเลยคือ หนึ่ง ถ้าเราใช้เครื่องชงชาตักชาใส่เบ้าสกัดอัดเข้าเครื่อง กดน้ำร้อนไหลผ่านเอาปริมาตรตามที่เราต้องการ สอง ใช้ถุงกรองตักชา สอง ช้อนโต๊ะใส่ถุงกรองค่ะ แช่น้ำร้อนตามปริมาณที่ต้องการใช้ แล้วก็ สาม ทำน้ำชาเบสเก็บไว้ใช้วันต่อวันตามปริมาณที่ต้องการใช้ค่ะ ในคลิปนะคะเป็นวิธีการสาธิตการชงชาโดยการใช้ถุงกรองค่ะ เราก็ตักชาลงไป แล้วก็เทน้ำร้อนลงไปค่ะ ชักชากลับไปมาด้วยการเทไปเทมา สามถึงสี่ รอบนะคะ เราก็จะได้ปริมาณน้ำชาที่เราจะเอาไปใช้นะคะ การเทชาแบบนี้ทำให้ชามีกลิ่นหอม ถ้าใครมีชาเบสที่ต้มเอาไว้แล้ว หยิบมาใช้ได้เลยค่ะ วิธีต้มชาเก็บไว้ใช้อยู่ที่ อี พี หนึ่งเจ็ดสอง ไปดูได้นะคะ การต้มชาเบสจะประหยัดและทำให้เราชงได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ เมนูที่สามค่ะ เมนูชาเขียวค่ะ ส่วนผสมก็ได้แก่น้ำชาเขียว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นหวาน ห้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็นมสดสำหรับทำฟองนม ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เมนูที่สี่ที่ต้องมีค่ะ โกโก้เย็นนะคะ แก้วยี่สิบสองออนซ์ สูตรของโกโก้เนี่ยคนชอบกินทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ควรมีติดร้านไว้ อย่างแรกเลยคือนมข้นหวาน ห้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ผงโกโก้ สอง ช้อนชาพูนๆละลายในน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็ใส่นมสดสำหรับทำฟองนม สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เมนูสุดท้ายเป็นเมนูโปรดของเด็กๆค่ะ คือเมนูนมเย็นหรือว่านมชมพูนั่นเอง เมนูนี้ต้องมีติดร้านไว้นะคะ สำหรับส่วนผสมก็คือ นมสด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำแดงเฮลบูบอย สี่สิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็นมจืด หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้นมชมพูเมนูโปรดของเด็กๆแล้วค่ะ มีทั้งหมด ห้า สูตรนะคะ ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ลงมือทำ ขอให้พี่น้องร้านชากาแฟทุกร้านร่ำรวยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของช่องทำง่ายอร่อยด้วยด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ